เกรซ นวรัตน์ ลูกเสี่ยเจียงเปิดเผยตัวตนเต็มตัวพร้อมยอมรับตัดหน้าอกแล้ว เกรซ นวรัตน์ เตชรัตนประเสริฐอดีตนักแสดงเด็กที่โด่งดังจากภาพยนตร์เรื่อง ข้าวเหนียวหมูปิ้ง และ เอ๋อเหรอ หรือที่หลายคนรู้จักในนาม ลูกเสี่ยเจียง สมศักดิ์เตชรัตนประเสริฐแห่งค่ายหนังยักษ์ย้ายใหญ่สหมงคลฟิล์มได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงในฐานะผ่านการสัมภาษณ์ในรายการ ก่อกองใส่ ทางช่อง Thai PBS เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกรซ เล่าถึงเส้นทางการค้นพบตัวตนของตัวเอง ตั้งแต่ความรู้สึกก่อที่ไม่ตรงกับเพศกำเนิดตั้งแต่เด็ก ไปจนถึงการตัดสินใจทำศัลยกรรมตัดหน้าอกเพื่อให้ชีวิตสอดคล้องกับความรู้สึกภายใน เกรซเล่าถึงการค้นพบตัวเอง เกรซยอมรับว่าเธอไม่ได้รู้สึกอยากไว้ผมยาวใส่กระโปรงหรือชอบเล่นของเล่นแบบผู้หญิง ตั้งแต่เด็กเธอรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยชอบแต่ก็ไม่ได้แสดงออกชัดเจน เพราะยังเป็นเด็กอาจจะยังไม่รู้อะไรเป็นเด็กผู้หญิงที่ห้าวๆพออายุ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีเกรซเริ่มรู้สึกชัดเจนขึ้นและเมื่อเข้ามหาวิทยาลัยเธอก็เริ่มตัดผมปรึกษาแพทย์และทำหลายๆอย่างเพื่อให้ตัวเองสอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริง มุมมองของชาวเน็ต การเปิดเผยตัวตนของเกรซ นวรัตน์ได้รับการตอบรับอย่างดีจากสังคม โดยเฉพาะในโลกออนไลน์มุมมองของชาวเน็ตส่วนใหญ่ชื่นชมความกล้าหาญของเกรซที่กล้าเผยตัวตนที่แท้จริงแม้ว่าจะต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบากก็ตาม มีมุมมองของชาวเน็ตบางส่วนที่ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการเปิดเผยตัวตนของเกรซในช่วงเวลานี้อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการโปรโมทผลงานหรือสร้างกระแสข่าวเพื่อดึงดูดความสนใจอย่างไรก็ตามเรื่องราวของเกรซถือเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายให้กล้าที่จะเป็นตัวเอง สรุป เกรซ นวรัตน์ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคนในวงการบันเทิงที่กล้าเปิดเผยตัวตนการเปิดเผยตัวตนของเกรซนอกจากจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายแล้วยังสะท้อนให้เห็นถึงการยอมรับความหลากหลายทางเพศในสังคมไทยที่ก้าวหน้ามากขึ้น